สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Piepieindy ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาทำ Natural and Ducted Animal Store นะคะถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคเนาะ มีกลางวันกับกลางคืนนะคะ นี่นะคะที่หนูตัดไว้แล้ว เราจะมาแปะกันนะคะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ ไก่ ใส่กาวก่อนนะคะ โอเคเสร็จแล้วเนาะ จากนั้นก็แปะลงไปเลย แปะตรงไหนก็ได้นะคะ จะแปะตรงนี้ โอเคเนาะ แปะกลางวันให้เสร็จเลยดีกว่า กลางคืน เดี๋ยวเราค่อยไปเจอตอนกลางคืนนะคะ เสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้ เหนียวเหนอะหนะมากกาว แต่ก็ไม่ติดมือนะ กาวเยอะมากเห็นไหม นี่กาวหลุดนะ ก็เลยทำแบบนี้ กาวหลุด ก็ต้องเอามาหลุด นี่เหนียวติดมือเลย นี่ เห็นไหมยืดมาก ไม่ได้เล่นกาวนะคะ แค่จะติด หางที่เหลือก็ทาไว้ตรงนี้แหละ เหนียวมากนะคะ โอเค เหนื่อย โอเค สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ย หากินตอนกลางคืนก็ ดูช่องนี้ได้นะคะ ชื่อว่า Piepieindy นะคะ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ ที่ ขึ้นเอาไว้นะคะ พิมพ์ตามตรงนี้ได้เลย Piepieindy นะคะ พิมพ์ได้เลย แต่ว่าใครที่ดูอยู่เนี่ย ถ้ากดเข้ามาในช่องแล้วเห็นแล้วก็สามารถดูได้เลยนะคะ กดเข้าไปคลิปล่าสุดเลย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ EP 2 จ้า เสร็จแล้ว บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดติดตามช่อง Piepieindy นะคะ สวัสดีขอบคุณค่ะ